ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ชื่อตอนว่า ตามรอย หากราชาไข่หยุนไม่ได้ทรยศราชันวารีสวรรค์ตั้งแต่แรก ป่านนี้เขาคงได้เข้าสู่ดินแดนแห่งเซียน และอาจจะบรรลุเป็นตัวตนนิรันดร์ระดับโลกียนิพพานไปแล้ว แต่ตอนนี้ล่ะ นอกจากเขาจะไม่ได้รับทักษะบ่มเพาะราชานิรันดร์แล้ว เขายังไม่สามารถมีอายุขัยอันเป็นนิรันดร์ได้อีก หลิงฮั่นส่ายหัว เขาตรวจสอบดินแดนต้องห้าม และพบเจอแร่โลหะศักดิ์สิทธิ์กับสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำจำนวนหนึ่ง แน่นอนว่าเขายึดพวกมันมาเป็นของตนเองอย่างไม่ลังเลก่อนจะนั่งลงเพื่อพักหายใจ การไล่ล่าเป็นเวลาสี่ปีทำให้ร่างกายของเขาเหนื่อยล้าอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยง ต่อจะให้เป็นเซียน หากต่อสู้ติดต่อกันเป็นเวลาสี่ปี ก็จำเป็นต้องพักผ่อนฟื้นฟูสภาพร่างกาย หืม หลิงฮั่นพบว่า แม้ว่าร่างกายของเขาจะฟื้นฟูกลับสู่สภาพสมบูรณ์แล้ว แต่ปราณก่อเกิดกลับเอ่อล้นไหลเข้ามาในร่างของเขาไม่หยุด ดวงดาวในวงโคจรวิถีดาราจักรเอง ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่น่าสะพรึง หลิงฮั่นรู้สึกดีใจมาก ไม่คาดคิดว่าการต่อสู้ดูเดือดที่ยาวนานถึงสี่ปี จะทำให้พลังของเขาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครึ่งปีต่อมาในที่สุดการพัฒนาของเขาก็หยุดลง จำนวนของดวงดาวในวงจรวิถีดาราจักรในตอนนี้ มีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ล้านดวง ห้าสิบ ล้าน จำนวนดวงดาวของเซียนระดับกลางขั้นสูงสุดคือ หนึ่งร้อย ล้านดวง นั่นแสดงว่าเขาบ่มเพาะพลังมาได้ครึ่งทาง และบรรลุเป็นเซียนระดับกลางขั้นกลางเรียบร้อยแล้ว แค่เขาควบแน่นดวงดาวได้อีกหนึ่งดวง พลังของเขาก็จะยกระดับเป็นเซียนระดับกลางขั้นปลาย ยอดเยี่ยม ทีนี้เขาควรจะไล่ล่าตามหาราชาเซียนคนอื่นๆดีหรือเปล่า หลิงฮั่นครุ่นคิดก่อนจะส่ายหัว หากไม่ใช่เพราะราชาแค่หยุนเป็นเป้าหมายของเขา เขาคงไม่ตามไล่ล่าสังหารอีกฝ่ายอย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ สำหรับราชาเซียนที่เป็นศัตรูกับคนอื่นๆ เขาค่อยสาสางเมื่อบรรลุเป็นเซียนระดับสูงก็ยังไม่สาย เขาลุกขึ้นยืน และมุ่งหน้ากลับไปยังดาวมูทู แม้สหายส่วนใหญ่จะอยู่ในหอคอยทมิฬแล้ว แต่จักรพรรดินีและจักรพรรดิพิรุณก็ยังอยู่ที่ดาวดวงนั้น การเดินทางกลับไปต้องใช้เวลาราวๆสี่ปี ในระหว่างทางหลิงฮั่นไม่ลืมที่จะกินเม็ดยาเพื่อบ่มเพาะพลัง เพียงแต่ว่าเม็ดยาที่เขากินนั้นไม่ใช่เม็ดยาระดับเซียน ประสิทธิภาพของมันจึงมีจำกัด เขาเคลื่อนที่ผ่านห้วงอวกาศอย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลาสี่เดือน และกลับมาถึงดาวมูถูในที่สุด แปดปีที่ผ่านไปหลังจากสงครามของเหล่าเซียน ราชาเซียนที่เป็นศัตรูทุกคนออกจากดาวมูถูไปแล้ว เนื่องจากหวาดกลัวการแก้แค้นของหลิงฮั่น ตราบใดที่หลิงฮั่นก้าวเข้าสู่เซียนระดับสูงได้ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อีกต่อไป เกรงว่าดินแดนต้องห้ามเหล่านั้นคงจะย้ายแหล่งกบดานหนีไปแล้ว หลิงฮั่นก็ไม่ได้เร่งรีบตามไปหาพวกเขาเพื่อแก้แค้น การต่อสู้กับราชาไคหยุนทำให้เขารู้ตัวว่าด้วยพลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้ การที่จะสังหารราชาเซียนสักคนเป็นเรื่องที่ยากเย็นขนาดไหน เขายังต้องบ่มเพาะพลังและขัดเกลาพลังต่อสู้ของตนเองให้สูงขึ้นเสียก่อน เมื่อถึงเวลาเขาจะสามารถกำราบราชาเซียนเหล่านั้นได้ เพียงแค่พลิกฝ่ามือ เขาประหลาดใจเล็กน้อยทันทีที่กลับมาถึงดาวมู่ทู เหตุใดถึงไม่มีใครปรากฏตัวต้อนรับเขาเลย หลังจากใช้สัมผัสสวรรค์ตรวจสอบทั่วดวงดาว เขาพบว่าณเวลานี้บนดวงดาวไม่มีตัวตนระดับเซียนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว เหล่าราชาเซียนฝ่ายศัตรู เอาชนะราชาเซียนฝ่ายสนับสนุนเขาได้อย่างนั้นหรอ จักรพรรดินีกับพวกเซียนชิงชาจึงต้องหลบหนี หลิงฮั่นเรียกศิษย์คนหนึ่งมาไต่ถาม ที่แท้ไม่กี่ปีก่อนได้มีโบราณสถานปรากฏขึ้นมานั่นเอง จักรพรรดินีและพวกเซียนหูเซียงจึงรู้สึกสนใจ และออกเดินทางไปสำรวจแต่ก็ยังไม่กลับมา โบราณสถานที่ว่านี้ไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีใครเลยที่มีข้อมูลเกี่ยวกับมัน หลิงฮั่นให้ทุกคนในหอคอยทมิฬออกมา ถึงแม้การบ่มเพาะพลังใต้ต้นวัฏสงสารจะได้ประสิทธิภาพที่สุด แต่พวกเขาก็ไม่ควรจะเอาแต่บ่มเพาะพลังที่นั่นตลอดเวลา เขาตัดสินใจไปดูโบราณสถานที่ว่าจักรพรรดินีและคนอื่นๆไปที่นั่นตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว แต่ก็ยังไม่กลับมา บางทีอาจจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับพวกนางก็เป็นได้ ซึ่งเขาไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ เขาสตรีศักดิ์สิทธิ์และเซียนหูเซียงออกเดินทาง คนอื่นๆที่ยังไม่บรรลุเป็นเซียน ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่น โบราณสถานที่อยู่ไม่ไกลจากดาวมู่ถู มันอยู่ห่างออกไปเพียงหนึ่งเขตดวงดาวเท่านั้น หากเดินทางด้วยเรือเหาะเหินดารา อาจจะต้องใช้เวลาราวๆ หนึ่งถึงสองเดือน แต่หากเป็นเซียนเพียงแค่ครึ่งวันก็ถึง ทั้งสามคนมาถึงพิกัดดวงดาวอันเป็นจุดหมายอย่างรวดเร็ว พวกเขาพบเห็นภูเขาที่ปรากฏออกมาจากห้วงอวกาศอันว่างเปล่าที่กำลังลอยไปมา เพียงแต่ว่าทั่วทั้งภูเขานั้นถูกปกคลุมไว้ด้วยหมอกลึกลับ ซึ่งส่งผลให้พวกเขาดูเลือนลางราวกับว่าไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เนื่องจากโบราณสถานเช่นนี้คือโลกจำลอง จึงไม่สามารถผ่านเข้าไปตรงๆได้ แต่ต้องเข้าผ่านทางเข้าพิเศษ ไม่จำเป็นต้องมองหาทางเข้าให้เสียเวลา เนื่องจากคนที่มาที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกเขาสามคน ที่บริเวณด้านหน้ามีเรือเหาะเหินดาราจำนวนมาก จอดอยู่ ราวกับเป็นป้อมปราการดวงดาว ทั้งสามคนปกปิดออร่าของตนเอง เนื่องจากออร่าของเซียนอาจจะทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่เข่าอ่อนยืนไม่ไหว หลิงฮั่นไม่ชอบให้คนอื่นคุกเข่าต่อหน้าตนเอง ช่างเป็นสตรีที่งดงามนัก ใครบางคนผิวปากแซวสตรีศักดิ์สิทธิ์ การปรากฏของโบราณสถานได้ดึงดูดขุมอำนาจมากมาย ไม่เพียงแค่ขุมอำนาจระดับเซียน แต่ขุมอำนาจระดับสนามนิรันดร์ก็เช่นกัน ชายหนุ่มที่เอ่ยแซวสตรีศักดิ์สิทธิ์คือจอมยุทธระดับสุริยันจันทราที่มีพรสวรรค์ไม่ธรรมดา สตรีศักดิ์สิทธิ์หันหน้าชำเลืองมอง ปัง คลื่นพลังอันรุนแรงจากสายตาของนาง กระแทกใส่ร่างของชายหนุ่มให้ลอยกระเด็น พร้อมกับกรากโลหิตติดต่อกันสิบครั้ง ใบหน้าของอีกฝ่ายกลายเป็นซีดเผือด ทั่วร่างเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาไม่กล้าปากดีอีกต่อไป เมื่อทรงตัวได้ก็รีบหันหลังเผ่นหนีจากไปอย่างรวดเร็ว หลิงฮั่นก็ไม่ได้เก็บเรื่องของอีกฝ่ายมาใส่ใจ สายตาของเขาจดจ้องไปยังโบราณสถานเบื้องหน้า ภายในโบราณสถาน มีพื้นที่ที่กว้างขวาง จนแม้แต่เซียนก็ไม่สามารถกลับออกมาได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปห้าปีอย่างนั้นหรอ หรือเหล่าเซียนเกิดสงครามแย่งชิงสมบัติกัน และยังหาผู้ชนะไม่ได้ ไปกัน สตรีศักดิ์สิทธิ์ดึงร่างของหลิงฮั่น หลิงฮั่นพยักหน้า ทั้งภรรยาและพี่ชายของเขาอยู่ด้านใน หากไม่เข้าไปดูให้รู้แน่ เขาคงไม่อาจทำใจให้สงบได้ หืม นั่นศิษย์พี่หลิงไม่ใช่หรอ น้ำเสียงอันตกตะลึงดังขึ้น ร่างของหลงเซียงเย่ทะยานเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หลิงฮั่นยิ้มและเอ่ยตอบ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ข้าจากตระกูลมาผ่อนคลายกับอาสาวของข้า แต่พอได้ยินมาว่ามีโบราณสถานปรากฏออกมา พวกเขาก็เลยลองมาดูเสียหน่อย นางกล่าวพร้อมกับรีบหันหลังโบกมือไปยังตำแหน่งที่หลงอวีซานยืนอยู่ ดูเหมือนว่าหลงอวีซานจะไม่ต้องการพบหน้าหลิงฮั่น แต่เพราะถูกหลงเสวียงเย่เรียก นางจึงต้องจำใจเดินเข้ามา หืม ทันทีที่นางเห็นหลิงฮั่น สีหน้าของนางก็เผยถึงความตกตะลึงขั้นสุด เจ้าบรรลุเป็นระดับเซียนแล้ว นางอุทานเสียงเบา เกรงว่านอกจากนางแล้วคนอื่นคงไม่ได้ยิน เหลือเชื่อ เมื่อราวๆสิบปีก่อนหลิงฮั่นยังเป็นเพียงจอมยุทธระดับสนามนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์อยู่เลยแท้ๆ แต่ทว่าตอนนี้กลับบรรลุเป็นเซียนแล้ว ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ชื่อตอนว่าเซียน แม้ระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์ จะอยู่ห่างจากระดับสร้างสรรพสิ่งเพียงแค่ก้าวเดียว แต่ในฐานะจอมยุทธที่ทะลวงผ่านมาก่อน หลงอวิซานย่อมรู้ว่ามันเป็นก้าวเดียวที่ยากลำบากขนาดไหน แม้จะเป็นตัวนางที่มีพรสวรรค์อันล้ำเลิศ และสายเลือดบริสุทธิ์ของเผ่ามังกร ก็ยังต้องใช้เวลา สองล้านปีในการทะลวงผ่านจากระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุด เป็นระดับสร้างสรรพสิ่ง แต่หลิงฮั่นกลับใช้เวลาสิบกว่าปีเท่านั้น นางไม่สามารถมองเห็นระดับพลังหรืออายุขัยของหลิงฮั่นอีกต่อไป ที่นางรู้มีเพียงแค่ อีกฝ่ายยังเยาว์วัยเป็นอย่างมาก เนื่องจากโลหิตภายในร่างยังคงเดือดพล่าน ราวกับเพิ่งออกมาจากเตาหลอม แต่บางทีการที่ไม่รู้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีเหมือนกัน หากนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับอีกฝ่ายแล้ว มีแต่จะทำให้หมดกำลังใจเสียเปล่าๆ ต่อหน้าหลิงฮั่น ใครบ้างที่กล้าโอ้อวดว่าตนเองเป็นอัจฉริยะ ดวงตาที่เหม่อลอยของนางบังเอิญไปตกลงที่ร่างของสตรีศักดิ์สิทธิ์และเซียนหวูเซียง ใบหน้าของนางเผยถึงความตกตะลึงออกมาอีกครั้ง เซียนอีกสองคน สตรีศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเซียนที่ดูเยาว์วัยมากอีกคน แต่ในทางกลับกันทางด้านของเซียนหวูเซียนนั้น ถึงแม้โลหิตของเขาจะเดือดพล่านดูวัยเยาว์ แต่ดวงวิญญาณนั้นกลับเต็มไปด้วยความผันผวนแห่งวัฏจักร นางคาดเดาว่าอีกฝ่ายคงจะเป็นร่างเกิดใหม่ อายุของร่างกายและดวงวิญญาณจึงไม่เท่ากัน สหายทั้งสาม หลงอวิสานไม่กล้าทำตัวสูงส่ง และโค้งตัวให้กับทั้งสามคนเล็กน้อย แม้นางจะเคยเห็นเหตุการณ์ที่หลิงฮั่นสังหารเซียนมาก่อน แต่ในความคิดของนางตอนนั้น ไม่ว่าอย่างไรหลิงฮั่นก็ยังเป็นเพียงจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ที่ไม่ได้มีสถานะสูง เทียบเท่ากับเซียนจริงๆ เซียนบูเซียงและสตรีศักดิ์สิทธิ์โค้งตัวตอบรับพอเป็นพิธี ในเมื่อท่าทางของหลิงฮั่นดูเหมือนจะให้เกียรติอีกฝ่าย พวกเขาเองก็ต้องให้เกียรติไปตามๆกัน หลงเสวียงเย่ชะงัก เหตุใดอาสาวของนางถึงได้เรียกทั้งสามคนว่าสหาย หรือว่านางไม่อยากจะเชื่อความคิดของตนเองจึงเผลออุทานออกไป หลิงฮั่น เจ้าทะลวงผ่านเป็นเซียนแล้ว คนอื่นๆรอบๆด้านที่ได้ยินคำอุทานของนางก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ดูเหมือนสตรีผู้นี้จะไม่รู้จักโลกอันกว้างใหญ่เสียเลย นางจะต้องมาจากเขตดวงดาวที่อยู่ห่างไกลสุดขอบจักรวาลเป็นแน่ ถึงได้คิดว่าชายหนุ่มที่อายุน้อยเช่นนั้นเป็นเซียน ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีตัวตนระดับเซียนอยู่กี่คนกันเชียว ยิ่งไปกว่านั้น เซียนคนไหนบ้างที่จะไม่มีผมและคิ้วที่ขาวโพลน หากไม่ใช่จอมยุทธที่บ่มเพาะพลังจนใกล้สิ้นอายุขัยแล้ว แล้วจะบรรลุเป็นเซียนได้อย่างไร อืม หลิงฮั่นพยักหน้าตอบหลงเสวียงเย่ ด้วยพลังของเขาในตอนนี้ทั่วทั้งโลกบรรพกาล เขาไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวใคร ยอดเลย หลงเสวียงเย่ปรบมือ นางรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่บุรุษที่นางมีใจให้ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ แม่นาง อย่าได้โดนเขาหลอก ใครบางคนกล่าวกับนาง มีพวกหลอกลวงมากมายมักอ้างว่าตนเองเป็นปรมาจารย์ หรือไม่ก็ทายาทของขุมอำนาจที่ทรงพลัง แท้จริงแล้วคนประเภทนี้เป็นเพียงแค่จอมยุทธทั่วไป ที่มุ่งหวังจะหลอกเอาสมบัติ หรือไม่ก็หวังอยากทำเรื่องกามลม หลงเซียงเย่เกรี้ยวกราดทันที จะบอกว่าหลิงฮั่นหวังจะหลอกฟันนางอย่างนั้นเหรอ ฮะ ที่จริงนางก็ต้องการเช่นนั้นเหมือนกัน แต่หลิงฮั่นไม่ได้ต้องการนางเลยแม้แต่น้อย แต่นางก็ไม่ใช่คนไร้เหตุผล อีกฝ่ายต้องการเตือนนางด้วยความหวังดี เพราะฉะนั้นนางจึงไม่ได้ตอบโต้อะไรและเลือกที่จะเมินเฉย แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน หลิงฮั่น เจ้าสุดยอดจริงๆ นางหันกลับมามองหลิงฮั่นด้วยแววตาเป็นประกาย ช่างเป็นสตรีที่โง่เขลานัก คนที่เอ่ยเตือนนางก่อนหน้านี้ส่ายหัว เหตุใดสตรีงดงามผู้นี้ถึงได้ถูกหลอกง่ายนักฮ่อถ้าเช่นนั้นข้าขอคำชี้แนะจากเซียนหน่อยจะได้หรือไม่ รุ่นเยาว์คนหนึ่งเดินกลางเข้ามา ด้วยใบหน้าที่หยิ่งยโส เขากวาดสายตามองสตรีศักดิ์สิทธิ์ หลงเสวียงเย่และหลงอวีซาน จากสายตาของเขาก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่ากำลังคิดชั่วร้ายอะไรอยู่ นั่นมันนายน้อยเจ็ดของตระกูลหยาง ไม่ผิดแน่ เขาคือหยางหมิงที่กล่าวกันว่าเป็นอัจฉริยะที่สามารถบรรลุระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดได้เมื่อ สามพัน ปีก่อน เขาเคยมีโอกาสจะได้เข้าร่วมสำนักลองดารา แต่เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งใหญ่ขึ้นที่ตระกูลหยาง เขาจึงพลาดโอกาสนั้นไป ไม่เช่นนั้นแล้วด้วยพรสวรรค์ของหยางหมิง เขาจะผ่านการคัดเลือกและกลายเป็นศิษย์ของสำนักลองดาราได้อย่างแน่นอน ว่าไงนะ หากพูดถึงสำนักลองดาราแล้ว ไม่ใช่ว่าใครที่จะเข้าร่วมเป็นศิษย์ได้ ล้วนแต่ต้องเป็นอัจฉริยะที่มีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นเซียนหรอกหรอ ใช่แล้ว ศิษย์ทุกคนของสำนักลองดารา ไม่ว่าใครต่างก็มีศักยภาพพอที่จะบรรลุเป็นเซียน ในเขตดวงดาวนับร้อยโดยรอบ มีเพียงอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะเท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าร่วมเป็นศิษย์ของสำนักลองดารา ศิษย์เหล่านั้นต่อให้บรรลุเป็นเซียนไม่สำเร็จ แต่ก็ต้องกลายเป็นจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ได้อย่างไร้ข้อกังขา หยางหมิง สตรีจำนวนหนึ่งกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง หยางหมิงยืนแน่นิ่งแหงนหน้าชี้ฟ้าอย่างองอาจ หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ด้วยพลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้ เขาไม่จำเป็นต้องสนใจที่จะต่อสู้กับจอมยุทธรุ่นเยาว์อีกต่อไป เขาหันไปและกล่าวกับหลงอวีซาน จะไปด้วยกันไหม แน่นอน หลงเสวียงเย่รีบตอบตกลงอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวว่าหลงอวีซานจะปฏิเสธ หลงอวีซานถอนหายใจ นางรู้ว่าหลานสาวของนางกำลังมีความรัก แต่ทางด้านหลิงฮั่นนั้นดูเหมือนจะไม่ได้สนใจนางเลยแม้แต่น้อย นางคงต้องหาโอกาสพูดคุยเรื่องนี้กับหลงเซียงเย่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป ไปกันเถอะ พวกเขาเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่โบราณสถาน เจ้า มิงหยางเกรี้ยวกราดและพุ่งทะยานขึ้นหน้า หวังจะคว้าไหล่หลิงฮั่น ในเมื่อเจ้าเป็นเซียน เช่นนั้นก็มาบลองแลกเปลี่ยนกัน คลืน หลิงฮั่นปลดปล่อยเศษเสี้ยวออร่าเซียนออกมา ตุบ ร่างของมิงหยางทรุดลงกับพื้นทันที เหงื่อของเขาไหลท่วมหน้าปากของเขาสั่น และเขาก็รู้สึกว่าตนเองนั้นกำลังอยู่หน้าประตูแห่งความตาย เสเซียน เขากล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ออร่าของอีกฝ่ายคือเซียนไม่ผิดแน่ เนื่องจากตัวเขาที่บรรลุระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดชั้นสูงสุดแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่ออร่าของตัวตนระดับสายน้ำนิรันดร์จะสร้างความหวาดกลัวให้แก่เขาได้เพียงนี้ ทุกคนที่ยืนอยู่รอบข้างสำลักออกมา ดวงตาของพวกเขาเปิดกว้างจนแทบจะถลน เซียนอย่างนั้นหรอ เป็นไปได้อย่างไรที่เซียนจะยอไว้เช่นนี้ หยางหมิงรีบคุกเข่าคารวะหลิงฮั่น เมื่อครู่ที่เขาคิดชั่วร้ายกับเหล่าสตรีของเซียนนั้น แค่ยังไม่ถูกสังหาร ก็นับว่าอีกฝ่ายใจกว้างมากแล้ว คารวะเซียน เขาทิ้งร่างของตนเองลงกับพื้นและกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพอย่างถึงที่สุด หลิงฮั่นไม่คิดจะลดตัวเองลงไปเสวนากับอีกฝ่าย และสะบัดมือออกไปด้วยความไม่แยแส หยางหมิงไม่กล้าลุกขึ้นยืน เขารู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าจะมีเซียนที่ใจกว้างขนาดนี้อยู่ด้วย หยุด ในขณะที่พวกหลิงฮั่นกำลังจะก้าวเดินอีกครั้ง จู่ๆน้ำเสียงอันมืดมนก็ดังขึ้นมา รุ่นเยาว์ที่ถูกสตรีศักดิ์สิทธิ์ขับไล่ไปก่อนหน้านี้ปรากฏตัวกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างกายเขา ชายวัยกลางคนที่มีท่าทีหยิ่งยโสเป็นอย่างมาก และปลดปล่อยออร่าระดับร่างสวรรค์ออกมาอย่างไม่เกรงกลัว กล้าดีอย่างไรมาลงมือกับคนของตระกูลถงของข้า พวกเจ้าคงเบื่อที่จะมีชีวิตแล้วสินะ ชายวัยกลางคนคำราม ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ชื่อตอนว่า ส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งเซียน ฟังจากน้ำเสียงอวดดีของชายวัยกลางคนแล้ว ผู้คนรอบข้างกดไม่ได้ ที่จะเผยสีหน้าแปลกประหลาด ทั้งสองคนกำลังจะทำเรื่องน่าอับอายเข้าแล้ว ทุกคนรู้จักสองคนที่ปรากฏตัว ชายวัยกลางคนมีชื่อว่าถงอี้ ส่วนรุ่นเยาว์มีชื่อว่าถงเว่นจง ตระกูลถงของพวกเขาคือขุมอำนาจระดับสายน้ำนิรันดร์ ประมุขของตระกูลถงคือปรมาจารย์ที่บรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุดเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีก่อน แต่หลิงฮั่นคือใคร เซียน ต่อหน้าเซียนต่อให้เป็นปรมาจารย์ระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุด ก็ไม่นับว่าเป็นอันใดได้ พวกเจ้ากล้าตะโกนใส่เซียนเช่นนั้น หากไม่ใช่การแสหาความตายแล้วจะเป็นอะไร พี่ชายถงอี ท่านทำท่าทางเสียมารยาทกับผู้อาวุโสแบบนั้นได้อย่างไร รีบขอโทษเดี๋ยวนี้ ใครบางคนรีบกล่าวเตือน ซึ่งดูเหมือนเขาจะเป็นสหายกับชายวัยกลางคนถงอี้ ถงอี้มองไปยังคนที่กล่าวเตือนก่อนจะเค้นเสียงในใจ นี่เจ้าใช่สหายของข้าจริงหรือเปล่า อีกฝ่ายก็แค่โชคดีบรรลุระดับร่างสวรรค์ ทั้งๆที่อายุยังน้อยเท่านั้น เหตุใดถึงต้องยกย่องอีกฝ่ายว่าเป็นผู้อาวุโสด้วย จะเป็นผู้อาวุโสหรืออะไรก็ช่าง ในเมื่อทำร้ายคนของตระกูลถงของข้า ต่อให้เป็นราชาสวรรค์ที่สูงส่ง ก็ต้องคุกเข่าขออภัย เขากล่าวอย่างยิ่งพยอง โอหัง หยางหมิงลุกขึ้นและถลึงตาใส่ถงอี้ หืม น้องชายหยาง ถงอี้ชะงัก เขาอาจจะไม่ค่อยรู้จักคนอื่นมากนัก แต่เขาย่อมรู้จักหยางหมิงที่เป็นผู้นำรุ่นเยาว์แห่งยุค ชื่อเสียงของอีกฝ่ายโด่งดังไปถึงเขตดวงดาวรอบข้าง อัจฉริยะผู้นี้มีโชคชะตาที่จะกลายเป็นจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ที่แข็งแกร่ง เขาจึงต้องมีท่าทีสุภาพ ตอนนี้เขาอาจจะเรียกอีกฝ่ายว่าน้องชายหยาง แต่ต้องมีสักวันแน่ที่เขาจะเรียกอีกฝ่ายว่าปรมาจารย์หยาง ยังไม่รีบขออภัยผู้อาวุโสอีก หยางหมิงคำรามเสียงเย็นชา ต่อให้เขาต้องคุกเข่าเพื่อขอโทษอีกฝ่าย แล้วเจ้าล่ะเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหน ถงอี้ชะงัก ขนาดหมิงหยางยังกล่าวเช่นนั้น รุ่นเยาว์ตรงหน้ามีขุมอำนาจที่ทรงพลังอยู่เบื้องหลังอย่างนั้นหรอ หรือหรือว่าอีกฝ่ายจะเป็นทายาทของเซียน ต้องใช่แน่ๆ ไม่เช่นนั้นแล้วทายาทของขุมอำนาจระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุดเช่นหยางหมิง คงไม่มีท่าทีเช่นนี้ ใบหน้าของถงอี้แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว หลิงฮั่นยิ้ม เขาพยักหน้าให้กับหลงอวีซานและหลงเซียงเย่ ก่อนจะจับมือสตรีศักดิ์สิทธิ์และเดินผ่านทางเข้าโบราณสถานไปพร้อมๆกัน ถงอี้จ้องมองหลิงฮั่นจากด้านหลัง โดยที่ไม่กล้า แม้แต่จะหายใจ เมื่อกลุ่มของหลิงฮั่นทั้งห้าคนจากไป เขาก็รีบเอ่ยถามหยางหมิงทันที น้องชายหยาง รุ่นเยาว์ผู้นั้นมีเบื้องหลังแบบใดกัน รุ่นเยาว์ผู้นั้นอย่างนั้นเหรอ หยางหมิงเค้นเสียงอย่างเย็นชา คนผู้นั้นคือเซียน ถงอี้สำลักและหายใจติดขัดทันที เขากล่าวด้วยน้ำเสียงตกตะลึง น้องชายหยางเจ้าไม่ได้ขู่ข้าใช่หรือไม่ เป็นไปได้อย่างไรที่จะมีเซียนที่เยาว์วัยขนาดนั้น ฮะ ใช้เวลาคิดให้ดีแล้วกันว่าจะขอโทษผู้อาวุโสคนนั้นอย่างไร ไม่เช่นนั้นคนที่จะซวย ไม่ใช่แค่เจ้า แต่ตระกูลถงของเจ้าอาจจะถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์ หยางหมิงกล่าว คำพูดของเขาไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใด ความโกรธของเซียนนั้นแม้แต่สวรรค์และปัตตภียังต้องเปลี่ยนสี เขาสะบัดแขนเสื้อเดินจากไป ในขณะเดียวกันสหายถงอี้เองก็ส่ายหัวและจากไป คำกล่าวเตือนก่อนหน้านี้ของเขาคือการช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถแล้ว ผู้อาวุโสเจ็ด เราจะทำอย่างไรกันดี ถงเหวินจงเอ่ยถามถงอี้ด้วยใบหน้าโศกเศร้า ทำอย่างไรงั้นหรอ ข้าจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าควรทำอย่างไร ถงอี้ตบใบหน้าของถงเหวินจงด้วยความโกรธ เจ้าตัวบัดซบ หากเจ้าอยากตายก็ตายไปคนเดียว ทำไมต้องลากคนอื่นไปเกี่ยวด้วย ถงเหวินจงอยากจะร้องไห้ เขาจะไปรู้ได้อย่างไรว่าคนที่ดูอายุน้อยขนาดนั้นจะเป็นเซียน หลิงฮั่นลืมเหตุการณ์ไร้สาระที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ในขณะที่เดินเข้าประตูทางเข้ามาได้สักพัก และเมื่อถึงจุดหนึ่งจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ว่าร่างกายเกิดการชะงัก พริบตาต่อมาร่างของเขาก็ปรากฏขึ้นในโลกที่แตกต่าง สิ่งแรกที่สัมผัสได้จากที่นี่เลยก็คือ พลังวิญญาณที่เข้มข้นกว่าปกติหลายร้อยเท่า หากบ่มเพาะพลังที่นี่ การสะสมปราณก่อเกิดคงเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเกินบรรยาย ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมเหล่าเซียนถึงไม่กลับมาจากที่นี่ ช่างเป็นพลังวิญญาณที่หนาแน่นอะไรอย่างนี้ เซียนวูเซียงตกตะลึง ข้าที่เคยเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่เคยพบเจอสถานที่ใดที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน สตรีศักดิ์สิทธิ์พยักหน้าและกล่าว หากที่นี่ไม่ปิดเสียก่อน พวกเราสามารถบ่มเพาะพลัง จนบรรลุเป็นเซียนระดับสูงแล้วค่อยกลับออกไปก็ไม่เสียหาย หลิงฮั่นกวาดสายตามองไปรอบด้าน ที่มีแต่ภูเขาสูงเสียดฟ้า แม้แต่สายตาของเซียนก็ไม่อาจมองเห็นยอดเขาได้ ภูเขาเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ความสูงอย่างเดียว แต่ยังมีพลังงานลึกลับบางอย่างคอยขัดขวางสัมผัสสวรรค์ของพวกเรา เซียนหวูเซียงกล่าว ทั้งห้าคนเหินร่างขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อมองสำรวจภาพรวมจากมุมมองด้านบน เพียงแต่ว่าเมื่อพวกเขาลอยขึ้นสูงถึงจุดจุดหนึ่ง พวกเขากลับพบว่าพลังงานลึกลับมันส่งพลังที่เหนี่ยวรั้งพวกเขาเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถขึ้นไปสูงมากกว่าเดิมได้ ต่อให้พวกเขาจะเป็นเซียน ความสูงที่สามารถลอยได้ก็คือราวๆพันลี้เท่านั้น หลิงฮั่นที่แข็งแกร่งกว่าใครสามารถฝืนลอยขึ้นไปได้ถึง สามพันลี้ แต่เมื่อเทียบกับความสูงเสียดฟ้าของพวกเขาแล้ว ความสูงเพียง สามพันลี้ไม่สามารถนับว่าเป็นอันใดได้ ยิ่งในทางด้านของหลงเสวียงเย่ไม่ต้องพูดถึง นางไม่สามารถลอยขึ้นสูงกว่าระยะความสูงร้อยลี้ หลังจากทั้งห้าคนร่อนลงมาสู่พื้น หลิงฮั่นและคนอื่นๆก็มองหน้ากัน โบราณสถานแห่งนี้คือส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งเซียนที่หลุดรอดออกมาไม่ผิดแน่ นอกจากดินแดนแห่งเซียนแล้ว สถานที่ใดในโลกบรรพกาลจะมีพลังวิญญาณที่หนาแน่นเช่นนี้ นอกจากดินแดนแห่งเซียนแล้ว อำนาจใดจะสามารถเหนี่ยวรั้งเซียนไม่ให้เหาะเหินได้ บางทีที่นี่อาจจะมีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำอยู่จำนวนมาก แม้แต่สมุนไพรนิรันดร์อาจจะมีโอกาสได้พบเห็น ดวงตาของหลิงฮั่นส่องประกาย ในดินแดนแห่งเซียน สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำไม่สมควรเป็นสมบัติล้ำค่ามากนัก อะไรคือดินแดนแห่งเซียนอย่างนั้นหรอ หลงอวิซานเอ่ยถาม หลิงฮั่นครุ่นคิดก่อนจะตอบ เหนือดินแดนของพวกเรายังมีดินแดนที่สูงกว่า อืม แต่จะกล่าวแบบนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียว ดินแดนแห่งเซียนนั้นแท้จริง เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกบรรพกาล เขาสรุปข้อมูลที่มีและเล่าอธิบายถึงที่มาของดินแดนแห่งเซียน ให้สตรีตระกูลหลงทั้งสองฟัง หลงอวิซานและหลงเซียงเย่ชะงักร่างแข็งค้าง ในตอนแรกพวกนางก็ไม่อาจทำใจยอมรับได้ แต่มีหรือที่หลิงฮั่นจะแต่งเรื่องหลอกพวกนาง เหนือสิ่งอื่นใด พลังวิญญาณของที่นี่ก็หนาแน่นเกินกว่าจะหาเหตุผลอื่นมาอธิบายได้ ทันใดนั้นเอง จู่ๆร่างของหลงเสวียงเย่ก็ทรุดตัวลงราวกับไร้เรี่ยวแรง หลงอวิซานรีบประคองนางเอาไว้และกล่าว เกิดอะไรขึ้น หรือเป็นเพราะนางจะตกตะลึงเรื่องดินแดนแห่งเซียนมากเกินไปจนเข่าอ่อนกัน พลังวิญญาณของที่นี่รุนแรงเกินไป จนร่างกายของข้าปรับสภาพไม่ไหว หลงเสวียงเย่กล่าว